สวัสดีครับผม พบกับช่องหนูนัดแฟมิลี่นะครับผม เมนูวันนี้ก็ยำทะเลรวมนะผม ก็จะมีพริกสด มีผักชี มีผักกาดนะผม นี่ก็เรียกว่าผักหอม ผักชีฝรั่งนะผม โอ้ จะติดพูดติดขัดนะผมเนาะ มาพี่น้องมา เว้ายายห่างเนาะ มาพี่น้อง ไปเลยจวดๆ เดี๋ยวพูดเยอะนะผม มา โอ้ ปลาหมึกนะผม เดี๋ยวพี่น้องกินด้วยกันผม ยำทะเลแห้งนะผม ยำแบบง่ายๆเนาะพี่น้อง ก็จะมีหมูยอกับกุ้งนะผม ปลาหมึกนะผม พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องหนูนัทแฟมิลี่ด้วยนะผม คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะผม สวัสดีครับ